ค่ะวันนี้ป้ารินจะพาไปทำขนมกล้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ เนี่ยกล้วยปอกแล้วมะพร้าวขูดแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ ทั้งกล้วยและมะพร้าว เนี่ยกล้วยปอกเปลือกแล้ว มะพร้าวขูดออกมาแล้ว เราจะเอากล้วยมาปั่นกันนะคะ นี่นะคะกล้วยใส่เครื่องแล้วค่ะเดี๋ยวจะปั่นแล้วนะคะ ดูนะคะ ปั่นแล้วค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะกล้วยปั่นแล้วเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปผสมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราตวงทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็มี กล้วย5ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า2ถ้วยตวงนะคะ ก็แป้งมัน1ถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย นะคะ1ถ้วยครึ่งค่ะนะคะน้ำตาลทรายก็1ถ้วยครึ่ง แล้วก็เกลือป่นนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สูตรกล้วย5ถ้วยนะคะ เกลือป่นก็1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็กะทิอ่ะ กะทิก็3ถ้วยตวงนะคะ เนี่ยกะทิกล่องนี้นะคะประมาณ3ถ้วยตวงได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างไปรวมกันนะคะ อันที่1ก็คือแป้งข้าวเจ้าค่ะเทใส่กระมังนะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ เทใส่รวมกันแล้วค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายนะคะใส่เลยค่ะ แล้วก็เอาเกลือนะคะใส่ค่ะ แล้วก็คนนะคะคนไปคนมาคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อกี้นะคะแป้งแห้งๆทั้งหลายแหล่นะคะ คนรวมกันก่อน พอเมื่อกี้รวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่ค่ะ กะทิเราจะใส่ทีละน้อยนะคะ เราจะไม่ใส่หมดทีเดียวนะคะเพราะว่าเราต้องนวดนะคะเราต้องนวดแป้งนะคะ เนี่ยค่ะใส่ไปแล้วก็นวดไปนะคะ ตอนแรกเราก็ใช้ตะล่อมก่อนนะคะเดี๋ยวพอแป้งมันค่อนข้างจะเต็ดตัวแล้วเราจะใช้มือนวดนะคะ นี่นะคะ เนี่ยเราทำให้แป้ง เดี๋ยวเราใช้มือนวดนะคะ สักครู่นะคะ เนี่ยนวดให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยนวดแล้วนวดแล้วจะเหนียวนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือนะคะ กะทิที่เหลือใส่ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราเอาแป้งเอากะทิ ที่3ถ้วยอะค่ะ แล้วก็เอานวดแป้งไปประมาณ1ถ้วยได้นะคะ แล้วก็เหลือ2ถ้วยนี้เราก็มาเทใส่ลงไปในแป้งนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ ที่จริงอะใช้มืออะค่ะ ใช้มือนะคะมือนวดแป้งก็ใช้มือเลยนะคะล้างมือให้สะอาดแล้วก็นวดนวดนวดเลยนะคะ ใช้มือละค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้มือมานะคะใช้มือเลยค่ะป้าลินก็ไปล้างมาแล้วละค่ะมือเนี่ยป้าลินก็จะลงแล้วนะคะลงนวดเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เนี่ยเมื่อกี้นี่เรานวด แป้ง เนียนเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอากะทิที่เหลือใส่เสร็จแล้วเราก็ นี่แหละค่ะเดี๋ยวนะคะลงมือแล้วล่ะค่ะเอามือนี่นะคะกวนแป้งกับกะทิให้เข้ากันนะคะ เนี่ยแป้งกับกะทิ ที่3ถ้วยใช่ไหมคะเหลือจากนวดแป้งประมาณ1ถ้วยอะค่ะแล้วนี่ก็เหลือประมาณ2ถ้วยนะคะแล้วก็เอามาใส่แป้งที่เรานวดแล้วอะค่ะใส่กะทิลงไปเลยนะคะนวดกับแป้งนวดกับแป้ง พอนวดกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอากล้วยใส่อะค่ะ กล้วยที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ให้แป้งกับกะทิเข้ากันก่อนนะคะ เนี่ยแป้งกะทิเข้ากันเดี๋ยวเราก็เอากล้วยลงนะคะ เอาละค่ะแล้วก็จะเอากล้วยลงแล้วนะคะ กล้วยมาเลยค่ะ กล้วย ปึ๊บ นะคะสักครู่นะคะ เอากล้วยมาค่ะ กล้วยลงนะคะ ใบลงแล้วเราก็คนเลยค่ะ นะคะเนี่ยมือเอากล้วยกะทิกับแป้งเนี่ยค่ะ เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะเข้ากันนะคะ เข้ากันเข้ากันเข้ากันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ทำมาอย่างนี้แหละค่ะ ถึงจะเรียกว่าขนมกล้วยนะคะโบราณนะคะโบราณค่ะ ขนมกล้วยโบราณนะคะ นี่นะคะ พออย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใส่มะพร้าวนะคะ มะพร้าวอ่ะเราซื้อมา1ลูกมะพร้าวทึนทึกอะค่ะแล้วเราก็ขูด มือแมวอ่ะนะคะ เอามือแมวขูดขูดขูดเสร็จแล้วก็ใส่มาในขนมเนี่ย1ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ให้เหลือไว้อีกครึ่งลูกอะค่ะครึ่งลูกมะพร้าวใส่เข้ามาใน ขนมเนี่ยครึ่งลูกนะคะและอีกครึ่งลูกเราจะเอาไว้โรยหน้าไงฮะ นี่แหละค่ะ เราก็ใส่นะคะ มะพร้าวใส่ลงมาในกล้วยที่เรา เนี่ยค่ะแป้งกับกล้วยที่เราผสมแล้วนะคะมะพร้าวใส่เข้ามานะคะ แล้วเหลือนั่นเดี๋ยวเราจะไปโรยหน้ากันนะคะ เนี่ยเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องหมักไว้ในตู้เย็นนะคะประมาณ3ชั่วโมงค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเอา มาซีนนะคะซีนกำมังแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้3ชั่วโมงเราถึงจะมานึ่งกันนะคะเรายังไม่นึ่งตอนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวป้ารินจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ3ชั่วโมงเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะรอสักครู่ค่ะ ที่เราเอาแป้ง เข้าไปไว้ในตู้เย็นนะคะ3ชั่วโมงแล้วนะคะที่เราซีลใส่ตู้เย็นไว้ตอนนี้เราจะมาเปิดซีลแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะ เอาไปนึ่งกันแล้วล่ะค่ะเปิดซีลออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวไปนึ่งอะค่ะ แล้วก็ตักใส่กระทงนะคะ ตักแป้งใส่กระทงเนี่ยค่ะแป้งที่เราเอา ไปหมักไว้ในตู้เย็น3ชั่วโมงมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเซตตัวพอดีนะคะ เนี่ยเซตตัวแล้ว เราก็เตรียมตัวจะตักเอาไป นึ่ง ค่ะ ตักใส่กระทงนะคะ ใส่กระทงค่ะ ตักใส่ให้เต็มเลยนะคะ ตักใส่เสร็จแล้วเราก็ จะเอามะพร้าวอะค่ะมะพร้าว ที่เราขูดเอาไว้เมื่อเช้าที่แบ่งครึ่งอะนะคะ เราใส่ไปใน ขนมแล้วครึ่งใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็เหลือที่เหลือเราก็มาแต่งหน้าเนี่ยค่ะ แต่งหน้า นี่แหละค่ะทำอย่างนี้ ไปจนฝาจะหมดนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่งกัน ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวตั้งน้ำเสร็จแล้วแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นึ่งกันนะคะ ดูเลยค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ ป้ารินเคย คนเขา สั่งไปเลี้ยงงานสัมมนาบ้าง ประชุมบ้างอะค่ะขนมกล้วยป้ารินเนี่ย เขาบอกอร่อยมาก ป้ารินก็ทำไปทีก็หลายหลายร้อยกระทงอะค่ะ ทำไปสัมมนา เนี่ยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้ารินจะทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เรา ใส่ลงไปในกระทงกันเสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งกันนะคะนี่แหละค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมีมะพร้าวขาวๆใส่ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกัน15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาทานกันนะคะ เชิญค่ะ เดือดแบบนี้นะคะ กำลังนึ่งอยู่นะคะ15 นาทีค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะสุกแล้วค่ะ15 นาทีเดี๋ยวเราจะยกลงกันแล้วนะคะไปค่ะไปดูกัน นี่นะคะสุกแล้วค่ะสวยไหมคะ ไปทำทานกันได้เลยนะคะ ดูสิคะน่าทานมากๆเลยเนี่ยนะคะ ฝีมือป้ารินนะคะ คนเขาประชุมหรือสัมมนาเนี่ยเขาจะมาสั่งป้ารินมากเลยนะคะตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะนี่นะคะเอามาลง YouTube ให้ทุกคน ทำกันนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวป้ารินจะบอกสูตรอีกทีนะคะ ค่ะจดสูตรเลยนะคะเดี๋ยวคุณเอาไปทำทานกันนะคะ สูตรก็มีอยู่ว่า กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะประมาณ2หวีนะคะ แล้วคุณก็เอากล้วยหอม2ลูก เอาไปปั่นนะคะแล้วพักไว้ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า2ถ้วยตวง แป้งมัน ถ้วยครึ่งนะคะถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็กะทิ3ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึก1ลูกอะค่ะเอามาขูดขูดอย่างที่คุณเห็นที่ปรินทำให้ดูนะคะแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งคุณก็ใส่ลงไปในแป้งและอีกส่วนหนึ่งคุณก็เอาไว้โรยแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เอาไปทำทานกันดูนะคะปรินถอดใจให้เลยเพราะว่าเป็นสูตรที่ ทั้งขายดีและทั้งอร่อยนะคะคนสั่งกันเยอะแยะมากมายคุณไปทำกันนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย